สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ที่ติดตามผลงานการพยากรณ์ดวงชะตาชีวิตกับอาจารย์ Yai Tarot วันนี้ก็ถือเป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะครับที่อาจารย์ Yai Tarot ได้มีโอกาสที่จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของอาวันนี้เป็นชาวราศีตุลนะครับ ดวงชะตาของชาวราศีตุล ชาวราศีตุลก็ได้แก่ผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายนนะครับชาวราศีตุล สิบเจ็ด ตุลาคม สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ การพยากรณ์นี้จะเป็นการพยากรณ์ในภาพกว้างโดยใช้ไพ่ ทาโร่นะครับแล้วก็จะเป็นการพยากรณ์ เจาะลึกเฉพาะในช่วงครึ่งปีหลังของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับช่วงครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดูซิว่าดวงชะตาของชาวราศีตุลดวงเขาจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเรามาเปิดไพ่ด้วยกันเลยนะครับ โอเค ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง นะครับ ใบที่สาม ใบที่สี่ และใบสุดท้าย โอเค ชาวราศีตุลนะครับได้ไพ่นะของเจ้าชะตาเป็น Queen of Wands นะครับเป็นไพ่ที่ดีนะฮะเป็นไพ่ที่เป็นผู้จัดการนะผู้ประกอบการเจ้าของกิจการเลยนะครับเนี่ยการงานเด็ดเลยนะฮะในช่วงครึ่งปีหลังพูดง่ายคือว่าดวงการงานเนี่ยสำหรับลูกจ้างเนี่ยก็จะมีเกณฑ์ที่จะออกมาทำธุรกิจ นะครับทำธุรกิจส่วนตัวนะคือมีธุรกิจเป็นของตัวเองอ่ะเป็นเจ้าของกิจการ นะครับดวงบอกอย่างนั้นเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ออกมาก็คือว่ามีความก้าวหน้านะฮะในตำแหน่งหน้าที่การงานที่ตัวเองทำอยู่แต่แนวโน้มจะออกมานะครับเพราะเนื่องจากว่าไพ่ที่ประกบเนี่ย เป็นสิบดาบเอ้ยสิบไม้เท้าเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นท่านมีเกณฑ์ที่ว่าจะได้เป็น นะเจ้าของธุรกิจนะครับครึ่งปีหลังนี่คือว่าท่านนะต้องลุยงานหนักเลยนะฮะ แน่นอนครับท่านเป็นเจ้าของ นะกิจการเช่นท่านเปิดร้านอาหารท่านก็ต้องดูแลทุกอย่างนะครับ ทำตั้งแต่เปิดร้านยันปิดร้านในช่วงแรกเพราะว่าเราจะได้รู้ปัญหาทุกอย่างนะครับแน่นอนครับท่านออกมาทำธุรกิจของตัวเองนะงานหนักงานลุยแต่เงินก็ต้องได้สิครับเป็นธรรมดาครับ สภาพการเงินนะครับของ ชาวราศีตุลดีนะครับในช่วงครึ่งปีหลังนะครับดวงการเงินดีนะครับการเงินยังดีอยู่แล้วก็ มีความมั่นคงนะสามารถจะผ่านไปได้นะได้ Queen of Pentacles นะครับ มีเกณฑ์ที่จะเข้ามาได้หลายทางด้วยและการ ได้เงินของท่านเนี่ยมันจะได้มาจากฝีไม้ ลายมือของท่านเลยนะครับ จากการที่ท่านนะมุมานะทุ่มเทอุตสาหะนะท่านก็จะสามารถหาเงินเข้ามาและเงินเนี่ยมีเกณฑ์เข้ามาหาได้หลายทางเลยนะครับคือท่านทำธุรกิจด้านนี้ท่านอาจจะเปิดอีกสาขาหนึ่งเพราะฉะนั้นเงินจะเข้ามาหลายทางเลยนะครับสำหรับชาวราศีตุลก็เป็นเรื่องที่ดีนะฮะคือมีหลายสายทานนะครับเป็นเรื่องที่ดีนะครับ อีกประการหนึ่งนะครับ ในการที่ท่านจะลงทุนทำธุรกิจนะเปิดกิจการเนี่ยนะครับ ตามไพ่ได้บอกไว้ว่า กิจการที่จะขยายเนี่ย ควรจะทำกับคนใกล้ชิดนะครับ ทำคนใกล้ชิดสนิทคุ้นเคย ยิ่งถ้าเป็นเครือญาติเป็นกงสีอะไรเงี้ยคนที่เคยรู้จักกันมาก่อนเพื่อนสนิทนะครับญาติเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จดีนะคือถ้าคนไม่รู้จักไม่แน่ใจอะไรเงี้ยเราต้องระวังฮะปีนี้มันนะอะไรก็แย่หมดนะฮะงั้นเราเซฟไปก่อนดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมแล้วเนี่ยนะครับ ชาวลัคนาราศีตุลนะครับงานดีเงินเดินครับอาจารย์ Yai Tarot ก็ขอแสดงความยินดีด้วย เพราะฉะนั้น ท้ายนี้ถ้าเกิดว่าท่านชื่นชอบผลงานการพยากรณ์ ดวงชะตานะฮะ ก็รบกวนท่านช่วยกด subscribe ไลค์ แชร์ด้วยจะเป็นพระคุณยิ่งนะครับ อย่างไรก็ตามถ้าท่านสนใจในการที่จะดูดวงส่วนตัว กับอาจารย์ Yai Tarot ก็ท่านก็สามารถทำได้เช่นกันโดยเราจะดูออนไลน์นะฮะ add friend ที่ Facebook Yai Tarot นะครับ นะคุยกันก่อนนะครับแล้วก็อาจารย์จะ นัดหมายวันเวลาในการดูดวงนะเราจะดูออนไลน์นะครับดูออนไลน์นะครับก็คือวิดีโอคอลนั่นแหละครับแล้วก็ราคาค่าดูราคาย่อมเยาครับยุคโควิด สิบเก้า ครับนะช่วยๆกันไปนะครับท่านก็จะได้หมอดูประจำตัวตลอดไปนะครับ ก็ ท้ายนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะที่จะเหลืออีกไม่กี่เดือนเนี่ยก็ขอให้ชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านประสบแต่ความโชคดีนะครับเจริญรุ่งเรืองคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะสุขภาพแข็งแรงนะตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทุกคนทุกท่านเทินนะครับอาจารย์ Yai Tarot ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ